นี่มันอะไรกันนะคะลดเงินช้อปปิ้งจากตั้งแสนหนึ่งเหลือแค่สามหมื่นจะไปพออะไร
แล้วทำไมจะทำไม่ได้ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะเธอก็ต้องทำงานหาเงินบ้างสิ
อะไรกันนะคะไหนบอกว่าตอนคบกันน่ะจะดูแลชีวิตฉันให้สุขสบายมากที่สุดมันโกหกกันหน้าด้านๆอย่างนี้อ่ะ
นี่ อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันแบบนี้นะ งานการก็ไม่ทำวันๆเอาแต่ใช้เงิน ชีวิตเธอดีกว่าคนทั่วไปตั้งเยอะ หัดมองคนอื่นที่เขาลำบากกว่าเธอบ้างสิ
แต่ว่า
ฉันอดทนกับเธอมามากพอแล้วนะ เอางี้ ฉันมีทางเลือกให้เธอสองทาง ทางเลือกที่หนึ่งนะ ไปทำงานที่บริษัท หรือสองจะเลิกกันวันนี้ไปเลย กะแค่งานแต่งที่ยังไม่ได้เริ่ม ฉันล่มได้สบายมาก
นี่มาขู่ฉันนะ
เธออย่าลืมนะแนท ว่าที่เธอได้ดิบได้ดีทุกวันนี้เนี่ย เพราะอะไร ถ้าฉันไม่รักเธอตั้งแต่แรกเนี่ย ฉันทิ้งเธอไปนานแล้ว ถ้าเธอมีจิตใต้สำนึกซะบ้างหัดสำเนียกตัวเองซะบ้าง เราคงไม่มานั่งทะเลาะกันแบบทุกวันนี้หรอก
คุณแนทคะคือฉันมีเรื่องจะแจ้งอะค่ะคุณแนท
มีอะไรก็ว่ามา
เออเนี่ยค่ะพอดีว่าคุณภัยอะค่ะให้ตรวจบัญชีแล้วพบว่ามีเงินออกไปจำนวนมากเลยอะค่ะคุณแนท ถ้าเรื่องนี้สาวมาถึงเราอะเราต้องแย่แน่ๆเลยนะคะคุณแนท
โอ๊ยแกตั้งสติก่อนได้ไหมใครเป็นคนทำบัญชี
นุ่นนุ่นค่ะนุ่นเป็นคนทำเดี๋ยวฉันตามนุ่นให้ไหมคะ นุ่นเดี๋ยวเธอมาพบคุณแนทหน่อยนะแล้วก็ชงกาแฟมาด้วยพอดีว่ามีเรื่องอยาก
เออ ฉันว่าเรื่องนี้ฉันไม่อยากรับผิดชอบเอางี้นะแกก็รับผิดชอบแทนฉันก็แล้วกัน
เฮ้ย ทำอย่างนี้ได้ไงคะคุณแนท คุณแนทจะโยนความรับผิดชอบให้ฉันคนเดียวเหรอคะ
อะไรของแกเนี่ยฮะฉันบอกให้แกรับผิดชอบแกก็รับผิดชอบไปเถอะถ้าเกิดว่าเรื่องมันแดงขึ้นมาแกก็เออออไปตามนั้นแหละ ส่วนเรื่องคดีความอะนะถ้าเกิดว่าแกโดนอะไรขึ้นมาเดี๋ยวฉันไปหาทางเอาตัวแกออกมาเอง
เฮ้ยแต่เงินนี้คุณแนทเป็นคนใช้นะคะฉันไม่ได้ใช้เลยสักบาทนึงค่ะเออแล้วฉันก็ตามนุ่นมาแล้วด้วยอ่ะ ทำไงดีอะคุณแนทฉันฉันฉันไม่ได้แน่ๆเลยอะ ทำไงอะทำไงคะคุณแนททำไง
แกหยุดได้แล้วนะแกแค่พนักงานตัวเล็กกระจอกกระจอกเงี้ยอย่ามาเจอแล้วส่วนนางนุ่นอะไรแหละก็แกก็ไปปิดปากมันซะ ออกไปได้ไป ใส่หัวไปสิ อะไรกันวะ เรื่องเงินแค่นี้ทำไมเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะคุณแนท เรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ นี่กาแฟค่ะ
วางเสร็จแล้วก็ใส่หัวไปได้เลย ฉันอารมณ์ไม่ดี ส่วนเรื่องที่จะคุยแล้วก็ไปถามหวานเองก็แล้วกัน
เออ ค่ะค่ะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
นี่ ใครเป็นคนชงกาแฟเนี่ยฮะ
ฉันเองค่ะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
นี่แกแน่ใจเหรอว่าใช้มือชงทำไมรสชาติมันห่วยแตกขนาดเนี้ย ฮะนี่แกแกล้งฉันใช่ไหม
เปล่านะคะ ฉันก็ชงปกตินะคะ
แกคงชินกับรสชาติข้างทางสินะและทำได้ออกมาเป็นอย่างเงี้ย แล้วนี่ใครเป็นคนทำบัญชีของบริษัท
ฉันเองค่ะ
แกรู้ใช่ไหมว่าใครใหญ่รองมาจากคุณภัย
ทราบค่ะ
ก็ดี ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้โง่แล้วก็ ฉันไม่ต้องเสียเวลาอธิบาย ฉันมีเรื่องอยากจะให้เธอช่วย เธอจะต้องปิดปากเรื่องเงินของบริษัทที่หายไป แค่นี้เธอช่วยฉันได้ไหมคงไม่ลำบากใช่ไหม
เออแต่ว่า ฉันคิดว่า
อะไรของแกเนี่ยฮะ จะมาอ้ำอึ้งอะไรอยู่ได้ บอกว่าได้หรือไม่ได้ก็พูดมาสิ หรือว่าแกจะกล้าลองดีกับฉันฮะ
ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าถ้าฉันปิดเรื่องนี้แล้วคุณไพทราบอ่ะ ฉันโดนจัดการแน่เลยค่ะ
แกก็รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นว่าที่เจ้าสาวของประธานบริษัทนี้ แกมันก็แค่พนักงานตัวเล็กๆแกไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้นน่ะ เอางี้นะฉันว่าฉันไม่เอาแกไว้ดีกว่า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอะก็ฉันไล่แกออก
แต่ว่าคุณแนท
ไม่มีแต่ ใบลาออก เซ็น เซ็นสิ ออกไป อ่ะ ฉันจะบอกว่าเงินเดือนเดือนนี้ทั้งหมดอะนะ ฉันจะหัก โทษฐานที่แกชงกาแฟได้ห่วยแตกมาก รสชาติของแกก็ไม่รู้เนี่ย ไปเลยนะไป
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีวาระสำคัญที่ต้องประชุมกันหลายเรื่องนะครับ มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ผมขอเปิดตัวว่าที่เจ้าสาวผมก่อนดีกว่า คุณแนทครับ
สวัสดีค่ะ แนทนะคะ
หลายคนอาจจะคุ้นหน้าหรือยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่ผมขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่า ถ้าคุณแนทเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของผมเมื่อไหร่ เธอจะมีอำนาจในการบริหารบริษัทนี้ครึ่งหนึ่ง ปรบมือให้คุณแนทด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แนทเนี่ยสัญญานะคะว่าแนทจะตั้งใจทำงานเพื่อทุกคน แล้วก็เพื่อสามีอย่างดีที่สุดเลยค่ะ
แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ที่เรื่องทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันจะไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าคุณแนทนะครับ จะไม่มีโอกาสในการทำงานที่นี่อีกแล้ว และคงไม่มีอนาคตโล่งโหยต่อไปแล้วครับ
ฮะ นี่คุณพูดอะไรของคุณอะ
ผมทราบทั้งหมดแล้วล่ะครับคุณแนท ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าคนที่ผมรัก จะหักหลังผมและทำกับผมได้ขนาดนี้
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะ
ไม่มีใครเข้าใจอะไรผิดหรอกนะคะ ทุกคนในที่นี้เขารู้กันหมดแหละว่าคุณแน็กอะทำอะไรไว้
มันเป็นไปได้ยังไงอะนี่ฉันไล่แกออกแล้วนะรปภรปภอยู่ไหนอะเอาตัวนั้นนี่มันออกไปอย่างนี้เลย
เดี๋ยว คนที่ควรโดนรปภลากคอไป คือคุณมากกว่านะครับคุณแนท ต้องขอบคุณคุณมากนะครับ คุณหวาน ที่ช่วยเปิดโปงเรื่องทั้งหมด และนี่คือหลักฐานครับ ที่คุณแนทเนี่ย สั่งให้คุณหวานไปปิดปากคุณนุ่น ชัดไหมครับ มีใครไม่เห็นไหมครับ
เฮ้ยนุ่นนุ่น นี่แกจะไปไหนอะฮะ
ฉันก็โดนไล่ออกอะสิ เห็นเก็บของแบบเนี้ยแกคิดว่าฉันย้ายโต๊ะทำงานหรือไง
เออแล้ว นี่แกได้คุยกับคุณแนทหรือยังอะเรื่อง
เออคุณนุ่นครับ ยุ่งอยู่หรือเปล่าครับ
คุณไพ เออฉันไม่มีอะไรแล้วอะฉันขอให้เธอโชคดีนะนุ่น
เอา เอาหวาน สรุปเรื่องอะไรอะบอกก่อนดิ
โอ้ขอโทษนะคะ
ครับ นี่ คุณนุ่นจะไปไหนนะครับแต่ยังไม่สรุปงบประมาณกันเลยนะครับ
ฉันขอลาออกแล้วค่ะ ฉันคงไม่เหมาะกับที่นี่ ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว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 ก่อน อ๋อ ผมรู้แล้ว ถ้าให้ผมเดานะ คุณคงโดนแนทไล่ออกมาสิท่า และ ถ้าผมคิดไม่ผิด ถ้าคุณยังขืนทำงานต่อไป แนท คงให้หวานเนี่ย มาขู่ให้คุณลาออกใช่ไหม
ค่ะ ถ้าใช่แล้วมันจะทำไมคะ ฉันเป็นเพื่อนคุณ แต่ก็ยังเป็นลูกจ้างอยู่ดี ฉันไปให้มันจบๆอ่ะดีแล้ว
เดี๋ยว คุณเข้าใจผิดแล้วนุ่น ไม่ว่าเพื่อนหรือแฟน ถ้าใครทำผิดก็ต้องได้รับผิด ผมคงไม่เอาอารมณ์ส่วนตัวเข้ามาเข้าข้างใครหรอก ถ้าผมทำอย่างนั้นนะ ลูกน้องที่ไหนจะเคารพผม อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า ว่าในกระดาษแผ่นนี้ จะมีอะไรดีๆหรือเปล่า
ก็ได้
ลงมา เห็นชัดไหมครับ
ไม่จริงนะ พวกเนี้ยมันรวมหัวกันแกล้งฉัน
ไม่มีใครแกล้งคุณหรอกค่ะ ความลับไม่มีในโลก ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ในเมื่อความจริงถูกเปิดเผยแล้วเนี่ยฉันขอเป็นพยานให้ได้เลยนะคะว่าคุณแนททำจริงค่ะ
นางหวานนางนุ่น แบบเนี้ยโดนสักทีดีกว่า
เอาสิคะ ตบมาตบกลับนะคะ
ฉันเอาด้วยค่ะฉันอยากมีส่วนร่วมเหมือนกัน
พวกแก
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่มีอำนาจในบริษัทนี้ และจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย โทษฐานที่โกงเงิน ส่วนเรื่องงานแต่ง ผมคงต้องขอยกเลิก เราสองคนจบกันแค่นี้ครับแนท
ไม่นะ อะไรของคุณอ่ะทำไมคุณเชื่อคนพวกนี้มากกว่าเชื่อฉันอ่ะ
ใช่ ผมเชื่อไง เพราะว่าเขามีหลักฐานไง จำไว้นะครับ ความลับไม่มีในโลก คนทำผิด ก็ต้องได้รับโทษ
แต่
ผมไม่เคยบกพร่องหน้าที่แฟนคุณเลย สิ่งที่คุณได้รับตอนนี้ มันก็สมควรแล้ว ออกไปได้แล้ว ก่อนที่ผมจะเรียกตำรวจมาลากคอคุณออกไป ออกไป
ก็ได้ ไปก็ได้
ไป โอเค ข่าวร้ายหมดไปแล้วนะครับ เรามาเริ่มข่าวดีกันบ้างดีกว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณนุ่นจะขึ้นมาเป็นกรรมการบริษัทครับ ส่วนคุณหวานจะเป็นเลขาคุณนุ่นครับ
ฮะ แต่ว่าฉัน
ไม่ต้องตกใจครับ คนทำดี ก็ต้องได้รับรางวัลตอบแทนครับ ขอให้คุณเป็นคนดีอย่างนี้ต่อไปนะครับ ส่วนคุณหวาน ขอให้คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อองค์กรแบบนี้ต่อไปนะครับ
ได้ค่ะ ฉันจะตั้งใจนะคะ
ค่ะ ส่วนฉันก็จะทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดค่ะ
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาประชุมกันต่อดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา
อ่ะ
ปึ๊บ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เช็คดูนะสิว่าฉันฝันไปหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ <laughs>